เอาสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าเมื่อคืนนี่ฝนตกลิ้นเบิดคืนพี่น้องเลย อ่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนคันนาทองคำพี่น้องเลยของ ของลุงตองแม่ก้อยเด้อพี่น้องเด้อ อาอยู่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครพี่น้องมื้อนี้พอดีอ่าแวะมาซื้อข่านำเพิ่นพี่น้อง อ่าก็เลยสิพาพี่น้องย่างเบิ่ง อ่าการจัดรูปแบบสวนพี่น้องเลย อ่าเปลี่ยนจากพื้นที่ทำนาทั่วไปพี่น้อง อ่ายกร่องขุดคลองได้คูขึ้นมา อ่าคูกว้างประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนี่พี่น้องเพิ่นก็ได้สร้างประโยชน์ที่หลากหลายพี่น้องเลยบ่ว่าจะเป็นไม้ผล อ่าระยะสั้นระยะกลางระยะยาวพี่น้องเลย อ่าในคลองน้ำเพิ่นก็ปลูกบัวพี่น้อง พร้อมกันนั่นก็มีปลา ตะเพียนพี่น้องปลาปากปลาตะเพียนปลากินพืชพี่น้อง ส่วนคันคูคันคลองที่เพิ่นขุดขึ้นมาเพิ่นก็วางระบบเป็นกล้วยพี่น้องเลยเป็นข่าตะไคร้เป็น มะพร้าวน้ำหอมพี่น้อง นี่แหละที่พี่น้องเห็นนี่เป็นต้นหมักไฟพี่น้อง อ่ะปลูกอยู่ประมาณสองปีปลายพี่น้องเอ้ย อ่ะใหญ่งามล่ะอ่ะบ่โดนแท้ๆปีนี้ อ่ะผู้ใดว่าอีสานแห้งแล้งพี่น้องเอ้ยให้จูงแขนกันมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ อ่ะตกมายุคนี้พศนี้ระบบมันเปลี่ยนไปพี่น้อง อ่าจากที่เคยแห้งแล้งเนาะจากที่เคยกันดารหนักพี่น้องเว้าเป็นเปลี่ยนกับโคกหินแห่พี่น้องเอ้ย อ่าปรับเปลี่ยนจากความคิดที่สร้างสรรค์แล้วก็อ่า การนำเสนอของสื่อเนาะอ่าการศึกษาทั้งช่องทางออนไลน์พี่น้องบ่เว้นจะเป็น YouTube อ่าที่หลายเจ้าหลายสร้างที่เพิ่นเฮ็ดได้พี่น้องเลยเฮาก็ได้เข้าไปศึกษาก็ได้ อ่าเลียนแบบเพิ่นมา อ่าปรากฏว่าอย่างที่พี่น้องเห็นพี่น้องทำได้อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ อ่าขอแค่หนึ่งเด้อพี่น้อง อ่ามีใจ อ่าสละพื้นที่ แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายคือต้องมีน้ำพี่น้อง อ่าน้ำเป็นปัจจัยหลักในการขับเคลื่อนการทำเกษตรพี่น้อง อ่าเมื่อมีน้ำแล้วก็เป็นตาปลูกตาฝังพี่น้องเลยอย่างที่พี่น้องเห็น อ่าปลูกไว้ บ่ได้หาได้สิบก็ได้อยากได้กินพี่น้อง อ่าลูกหลานมาให้มาสวนเนาะอ่าบ่ว่าจะเป็น อ่าผู้ชมอ่าแวะเวียนผ่านไปผ่านมาก็มีของฝากของต้อนพี่น้อง อ่ารวมกันนั่นก็เป็นการวางแผน ระยะยาวเนาะพี่น้องเนาะ อ่าวางแผนไว้พูนเพื่อ อายุเกษียณเพิ่นว่า อายุหกสิบเจ็ดสิบปีมาอยู่ไร่อยู่สวนให้มี หม่องเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเพิ่นว่าอ่ามาไร่มานาก็ให้มี ปูมีปลา อ่าบ่แม่นว่าตกแล้งเข้าขึ้นบ้านมาแล้วพากันหอบหนีหายพี่น้องอ่าตอนนี้ในบ้านในเมืองเฮามันบ่เป็นตาอยู่พี่น้องเอ้ย อาอยู่กันไปก็เว้าแต่ขี้พื้นข้างเฮือนข้างซ่านกัน เว้ากันไปกันมาผิดกันจ้อยพี่น้องก็เลยเฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องพศนี่ อ่าออกมาอยู่ไร่อยู่สวนสว่างใจแท้พี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องการสร้างรายได้บัดนี้ อ่าเพิ่นมาอยู่จังซี่เพิ่นเฮ็ดจังไดอ่าเฮ็ดจังไดให้มันมีรายได้บ่ได้หลายก็พอได้กินได้อยากพอได้ค่าน้ำค่าไฟนี่แหละพี่น้อง เออ พอได้ ค่าขนมลูก เอามื้อนี้สิพาไปเบิ่งเจ้าของสวนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นกำลัง จัดสรรเนาะ กำลัง เตรียมต้นพันธุ์ที่จะนำสู่ พี่น้องผู้ที่สนใจ หน่อพันธุ์ข่าใหญ่พี่น้องข่าแดงพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับคุณแม่เอ้ย
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดเนาะมาอยู่หัวอยู่สวนพี่น้องเอ้ย
โอ้อยู่ไปตามภาษานี่แหละค่ะ
นี่แหละนี่แหละ
ปลูกไป
นี่แหละเออได้หาได้สิบเนาะแม่เนาะเออเพราะ
ค่ะมีหยังกระปลูกไปโลดเด้อค่ะเด้อ
เออ นั่นดิ อ่าผู้ลางคนบอกว่าปลูกแล้วขายใส่พี่น้องเอ้ยอ่าพศนี้ยุคนี้พี่น้องอ่าเซาเว้าจังสันอีกเด้อพี่น้องเพราะ
เพิ่นถามซื้อก็ขายเพิ่นถามขอก็ให้
<laughs> เออ อ่าบ่ขายก็แบ่งสู่แบ่งปันพี่น้อง อ่าคันนาคันแท้ทองคำนี่กินระยะระยะประมาณเกือบสองร้อยเมตรพี่น้อง อ่าบ่แม่นหน่อยเลยพี่น้องไอ้สองร้อยเมตรนี่สองสนามฟุตบอลแต่ว่าย่างบ่ฮอดดอกพี่น้องพี่น้องเห็นบ่พูน อ้อมนาแม่นเบิดเด้พี่น้อง อ่าตรงนั้นจะเป็นอันนั้นก็ข่าลิ้นจี่เนาะอ่าฝรั่งกิมจู ตัวนั้นจะเป็นไม้ใหญ่พี่น้อง นี่แหละพี่น้องการวางเกษตรที่จบแล้วพี่น้องเอ้ยผมเลือกเด้อพี่น้องเด้อสิแนะนำพี่น้องที่ถามกันเข้ามา ผมแนะนำให้พี่น้องเลือกไม้ยืนต้นที่มีความทนทานแล้วก็แข็งแรงแล้วก็อายุให้ผลผลิตนี่ยาวพี่น้อง อ่ะพี่น้องอย่า
เอาเสื้อเห็ดมาลงพร้อม
เออพี่น้องพี่น้องอย่าเฝ้า เอ่อ ไปโลกสวยกับช่องทาง YouTube เด้อพี่น้องมามาปลูกผักปลูกหญ้า เออปลูกผมบ่ได้ว่าเด้อพี่น้องปลูกปลูกได้ถ้าทำถ้าตีตลาดแหลกหั่นพืชระยะสั้นน่ะ ปลูกได้คือกันผู้เพิ่นเฮ็ดเงินได้ก็เฮ็ดได้แต่ว่าการสร้างรายได้การทำน่ะพี่น้อง มันจะได้จับมันจะจำเจพี่น้อง ให้พี่น้องวางระบบไม้ใหญ่นี่เช่นเงาะพวกนี้ ถ้ามันตอบแทนแล้วมันสิตอบแทนไปตลอดพี่น้องพวกนี้ พวกลิ้นจี่พวกมะพร้าวพี่น้องพวก อ่าน้อยนาพวกนี้ ส่วนมะกล้วยพวกนี้มันสิเป็นพืชระยะแรกพี่น้องเป็นพืชพี่เลี้ยงซื่อๆดอก เอาสำหรับผู้ที่ถามกันเข้ามาบ่อยค่อยเมื่อบ้านนี่ค่อยสิไปลงหยังก้อนเพิ่นว่า เอาลงได้พี่น้องปลูกหยังก็ปลูกได้แต่ขอให้ปลูกไม้ใหญ่ อ่าปะปนกันไปนำ อ่าบ่แม่นมามาฮอดสิมาทื่นตะกล้วยอย่างเดียว พยายามเฮ็ดเกษตรที่หลากหลายผสมผสานกันเข้าไปพี่น้อง อย่างที่เพิ่นเฮ็ดเลยพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ นี่เพิ่นกำลังขุดขายคานี่ มะพร้าวทันได้ขายก็สั่งแต่ว่าสร้างความมั่นคงในระยะยาวนี่พี่น้องเอ้ย เออมักเขาเขียบพวกนี่ปลูกเทื่อนึงนี่แล้วจ้อยเลยพี่น้องบ่ได้ปลูกอีกเด้ปีหน้านี่ เออแล้วแล้วบาดนี้
ปีสองปีก็ได้กินหมากแล้วเนาะ
จักยามใดล่ะ เออกินตลอดพี่น้องบ่ได้ห่วงอายุอาลาวพวกนี้กินให้ผลผลิตนี่จนตายปะอีจากผู้ลางคนพี่น้อง วางไว้ให้ลูกให้หลานจังสิ เอาคลิปนี้เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อยามเช้าซื่อๆดอก อ่าคลิปยาวเกินไปแล้วพี่น้อง อ่าคลิปหน้าเดี๋ยวสวนบ่าววุฒิสิพาไป อ่าแบ่งปันถ่ายทอดความรู้เล็กๆน้อยๆอยู่ใส่พี่น้องเลยอ่าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์พี่น้อง อ่าฝากพี่น้องกดติดตามกันไว้ อ่าคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเลยสวัสดีครับ